เรื่องที่หลายคนยังไม่รู้ว่า ISA Broker คือใคร วันนี้เรามีคำตอบไปดูกันเลย หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ หรือเคยได้ยินผ่านหู แต่ยังไม่รู้ว่าเราทำอะไรและแตกต่างจากที่อื่นยังไง วันนี้เราอยากจะพามาทำความรู้จักกับ ISA Broker บริษัทที่อยู่เบื้องหลังอาชีพของคนรุ่นใหม่หลายคน ที่ได้ทั้งโอกาส รายได้ และความรู้ทางการเงินไปพร้อมกันค่ะ ISA Broker คือบริษัทนายหน้าประกันวินาศภัยที่ถูกต้องตามกฎหมาย จดทะเบียนอย่างเป็นทางการกับสำนักงานคปภ.ซึ่งเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลธุรกิจประกันโดยตรง เราทำหน้าที่เป็นนายหน้าครอบคลุมทุกประเภทของประกัน ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยรถยนต์ ประกันสุขภาพ ประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุ รวมถึงประกันอัคคีภัยด้วย พูดง่ายๆ คือ ISA Broker คือศูนย์กลางที่รวมทุกบริการประกันไว้ในที่เดียว แต่สิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากที่อื่นจริง ๆ ก็คือ เราไม่ได้แค่ขายประกันค่ะ แต่เรามุ่งเน้นสร้างความรู้ทางการเงินให้กับทุกคน และเปิดโอกาสให้คนที่อยากเติบโตในสายอาชีพนี้ได้เริ่มต้นอย่างมั่นคง จุดเด่นของ ISA Broker ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยรถยนต์ที่สามารถจ่ายเงินเข้ากับบริษัทประกันโดยตรงโดยไม่ผ่านคนกลาง หรือการมาเป็นตัวแทนนายหน้าประกันภัยให้กับเราที่ได้ค่าคอมสูงถึง 40% อีกทั้งยังมีการอบรมความรู้ทางการเงินฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มีทีมผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลและให้คำแนะนำตลอดการทำงาน ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราสร้างขึ้นเพื่อให้ทุกคนที่มาร่วมกับ ISA ได้ทั้งอาชีพ รายได้ และความมั่นคงในระยะยาวจริง ๆ ค่ะ ตอนนี้ ISA Broker กำลังขยายทีมนะคะ เรากำลังเปิดรับสมัครงานในตำแหน่งแอดมินและการตลาดออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่ที่ชอบการทำคอนเทนต์ ชอบสื่อสาร หรืออยากเรียนรู้สายงานการตลาดจริง รวมถึงเปิดรับนักศึกษาฝึกงานจากทุกสาขา ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานมาก่อน เรามีทีมสอนงานและระบบฝึกอบรมที่เข้าใจง่าย ได้ทั้งประสบการณ์ทำงานจริง และความรู้ทางการเงินที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ ISA Broker ไม่ได้แค่เปิดรับสมัครงานนะคะ แต่เราเปิดโอกาสให้ทุกคนได้พัฒนาและเติบโตในเส้นทางที่มั่นคงค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาสิ่งใหม่ๆในชีวิต อยากมีรายได้จากสิ่งที่คุณเรียนรู้ได้จริง หรืออยากฝึกงานในองค์กรที่ใส่ใจในการเติบโตของคน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้นะคะ ติดต่อสมัครงานหรือฝึกงานได้ที่ QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ ISA Broker บริษัทนายหน้าประกันภัยมืออาชีพที่สร้างคนให้เติบโตไปด้วยกัน ให้ ISA Broker ดูแลคุณ